อุ้ยเมียจ๋าเมื่อไหร่จะแต่งตัวเสร็จอุ้ยรอนานนาน จะชวนเข้าห้องเราไปมองกันสองคนนะเมื่อไหร่เมียจะแต่งตัวเสร็จสักทีโอ้ยอ้วนเบื่อ เมื่อฝนก็ยิ่งตกหนักอยู่ด้วยโอ้ยเมียจ๋าเมื่อไหร่จะแต่งตัวเสร็จเนี่ย เมียจ๋า เมื่อไรจะแต่งตัวเสร็จเอ้ย ไป ให้มาเมียอ่อยเต็มที่เลยเอ้ย อ่อย อ่อยอ่อย อ่อยมาดิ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  มาดิ มาดิ มาดิผัวขามาดิ มาดิ